ในเรื่องของการเผา ไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่ ณ ขณะนี้ก็เป็นในเรื่องของที่ฝุ่นควันจากเพื่อนบ้านก็ยังมีผลกระทบในแต่ละวันเช่นเดิม การเผาในพื้นที่ เราเน้นที่จะดับให้ได้ภายในวันนั้น ให้มากที่สุดก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำได้นะครับ ก็จะไม่เกิดการซ้ำเติมของฝุ่นควันแบบที่ผมเน้นย้ำว่าเดือนนี้เราทำอะไรและเมษายนเราจะทำยังไง วันนี้เราเน้นไปที่การดูแลสุขภาพก็ให้คำแนะนำพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่จะไปไหนกลางแจ้งดูแอปหน่อย นะครับเช็คฝุ่นเขาจะบอกว่าไปอำเภอไหนตำบลไหนแล้วฝุ่นมันสูงหรือไม่ ซึ่งหลายๆสื่อก็มีบอกอยู่แล้ว ถ้าจำเป็นต้องมีกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วกังวลว่าจะกระทบสุขภาพเนี่ย ให้พิจารณาในเรื่องของการใส่แมสนะครับก็จะจะลดลดอาการเจ็บป่วยได้ แล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยครับ โรคทางเดินหายใจที่มีผลกระทบต่อฝุ่นควันนั้น เดินเข้าโรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่งรักษาฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายรัฐบาลดูแลทุกคนครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เราให้ความสำคัญและก็เพิ่มหนักไปคือเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของเรา ทุกคนปฏิบัติงานมาตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาเขาเหนื่อยแทนเราเขาเสี่ยงแทนเรา ความล้าเริ่มเกิดก็มีเรื่องของการ เริ่มเริ่มเขาเหนื่อยแล้วล่ะ แล้วก็การเจ็บป่วยมีมากขึ้น เจ็บป่วยจากการทำงานหนัก แล้วก็มีการบาดเจ็บอะไรต่างๆมากขึ้น ต้องขอความกรุณาคนที่ยังดึงดันจะเผาเผาไม่รู้จบเนี่ยไม่เลิกสักทีเนี่ยเห็นใจคนที่เขาทำงานเนาะให้มาไล่ดับไฟ ก็บอกว่าแก้ที่ปลายเหตุ จริงๆไม่ได้อยากทำอย่างนั้นนะครับ แต่เมื่อไม่เชื่อเราก็ต้องต้องดับให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจด้วย แล้วก็ถ้ารู้ก็ช่วยบอกว่าอย่าเผา แต่ถ้ายังเผาแล้วรู้ก็ช่วยแจ้งรางวัลจับมีครับคดีละหนึ่งหมื่นบาท เพื่อที่จะช่วยเขาครับเขาล้าแล้วล่ะนะฮะเราเราเราดูแลทุกคนทั้งผู้ปฏิบัติงานและพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ครับ